วันนี้นะครับทางกรมอุตุนิยมวิทยานะครับก็มีการออกประกาศเตือนว่าฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับบริเวณประเทศไทยแล้วก็คลื่นลมแรงนะครับบริเวณทะเลอันดามันตอนบนแล้วก็อ่าวไทยตอนบนนะครับ
ครับ ครับ
โดยนะครับนางสาวชมภารีนะครับชมภูรัตน์ครับอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยานะครับออกประกาศเตือนฉบับที่ 12 ครับโดยระบุว่าร่องมรสุมกำลังแรงนะครับพาดผ่านภาคกลางเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างครับประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลางยังคงพัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้และอ่าวไทยลักษณะเช่นนี้นะครับทำให้ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับมีฝนตกหนักมากบางพื้นที่
ครับ
โดยมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพมหานครและก็ปริมณฑลครับและภาคตะวันออกเนี่ยขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากและก็ฝนที่ตกสะสมนะครับซึ่งอาจทำให้เกิดปัญหาน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากและก็โดยเฉพาะพื้นที่นะครับลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและก็พื้นที่ลุ่มนะครับโดยบริเวณคลื่นลมในส่วนของทะเลอันดามันเองนะครับตอนบนก็มีกำลังปานกลางแล้วก็มีคลื่นสูงประมาณ2เมตรครับบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองก็คลื่นสูงมากกว่า2เมตรแล้วก็ขอให้ชาวเรือในบริเวณดังกล่าวเนี่ยเดินเรือด้วยความระมัดระวังนะครับแล้วก็หลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะครับเรือเล็กบริเวณทะเลอันดามันเนี่ยตอนบนควรงดออกจากฝั่งต่อไปอีก1วันนะครับนี่ก็เป็นการแจ้งเตือนจากทางกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ